ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ การศึกษาไทยสอนว่าหากมีอารมณ์ทางเพศ ให้ไปออกกำลังกาย แต่กลับมีการยืนยันค่ะว่า มหกรรมกีฬาโอลิมปิกแห่งชาติแห่งโลกนี้ กลายเป็นปาร์ตี้เซ็กซ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่แล้วทำไมปีนี้ถึงหง่อยที่สุดค่ะ นักกีฬายิ่งฟิตยิ่งมีอารมณ์ คนออกกำลังจริงจัง อึดกว่า คึกกว่า พวกที่ขี้เกียจเอาแต่กิน สัตว์อย่างแน่นอน ซึ่งเวลาคนหุ่นดีๆ มาจากหลากหลายชาติมาอยู่รวมกัน ความตื่นเต้นต่างถิ่น ความเศร้าจากการแพ้ ความฟินจากการชนะ spark เลยค่ะ เรื่องของใต้สะดือร้อนยังกับ fire ช็อตเด็ดมีมากมาย เช่น นักกรีฑาชายมีเซ็กส์กับผู้หญิงสาว 3 คนในวันเดียว โดยอ้างว่าทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายก่อนการแข่งขัน บางคนกระหน่ำสัตว์ไม่ยั้งจนเข่าพังต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน สาวเมกันเล่าอย่างภูมิใจว่าการโกงข้อสอบสนุกกว่าการทำการบ้านหลังได้เหรียญทอง เธอแอบเอาคนดังเข้าไปในห้อง แต่ไม่ยอมบอกว่าใคร และนี่อ้างว่าเป็นความลับ โอลิมปิก Secret นักกีฬาที่วิวรู้จักบอกว่ามั่วกันเละเทะมันเป็นเรื่องปกติ เพราะในหมู่บ้านนักกีฬามีนักกีฬาหลายชาติอยู่รวมกัน หากปิ๊งก็จัดเลย แต่ นักกีฬาไทยของเราไม่มีทำแบบนี้แน่นอน มีคนเผยอีกว่าพวกที่กล้าบ้าๆนี่จัดกันกลางแจ้งกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งในสวนแล้วก็ตามมุมตึก และลองคิดดูดีๆ วันพิธีปิดแทบไม่มีใครเดินตรง ไม่มีใครไม่เมา หลายคนสงสัยว่าทำไมน่ะเหรอ เหตุผลง่ายๆเลยค่ะ ในหมู่บ้านนักกีฬาไม่มีผู้ปกครอง ไม่มีนักข่าว นักกีฬาส่วนใหญ่ต้องอดทน มีวินัย เหมือนอยู่ในกรอบตลอดเวลา ความอัดอั้นเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมระเบิด ตุ้ม แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคะ แทบจะไม่เคยเห็นข่าวนักกีฬาตั้งท้องหรือติดเอดส์เลย เพราะผู้จัดอยู่ในโลกของความจริง คนเราห้าม featuring กันไม่ได้ แต่คนเราสามารถป้องกันการป่องแล้วก็โรคได้ค่ะ ด้วยการแจกถุงยางกระจายเกือบ 500,000 ชิ้น เท่ากับนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะได้ถุงยางอนามัยนะคะ อย่างน้อย 40 ชิ้น แต่ครั้งนี้บอกเลยหงอยแล้วก็จ่อยแน่นอน เพราะโควิด จึงมีกฎใหม่ออกมาว่า ในช่วงที่อยู่ในหมู่บ้านนักกีฬา ห้ามนักกีฬาจัดงานปาร์ตี้ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามสัมผัสตัวกันและกัน ห้ามมีเซ็กส์กัน หากพบว่าฝ่าฝืนจะส่งกลับประเทศทันที พี่น้องว่าเอาอยู่จริงปะล่ะ